สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยงานทำมือนะคะ บ้านเราที่ขึ้นชื่อคือซิ่นตีนจกซิ่นเกี๊ยะนะคะ วันนี้นกเอามาให้ชม2ผืนนะคะ2เฉดสีที่ต่างกันเป็นโทนสีแดงเหมือนกันค่ะ แต่แดงคนละเฉดสีนะคะงานก็จะแตกต่างกันเดี๋ยวชมทีละผืนเลยว่าผืนไหนสวยถูกใจทักทายเข้ามาได้ค่ะ สอบถามได้ว่าผ้าสุโขทัยเป็นอย่างไรนะคะ มาดูรายละเอียดทีละผืนค่ะ ดูผืนแรกก่อนที่เป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะนกศรีสัชนาลัยสุโขทัยงานจกมือปักมือหรือว่าเรียกว่างานจกขนเม่นนะคะ ของที่นี่ค่ะดูนะคะผืนนี้ออกแบบได้สวยเก๋แตกต่างกับที่ผ่านมานะคะ ที่นกเคยให้ชมดูนะคะว่าจะเป็นอันนี้เป็นนกนะคะ นกคาบดอกไม้นะคะ แล้วก็ดอกหมี่ ดอกหมี่จะใส่จุดสีดำเป็นแบบโบราณนะคะ แล้วก็ลูกแก้วเห็นลายลูกแก้วไหมคะช่างปราณีตฝีมือมาก ตีกรอบด้วยสีเหลืองนะคะ แล้วข้างในก็หยอดสีที่แตกต่างกันไล่สีนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นสีชมพูเขียวดำนะคะ แล้วข้างในก็จุดสีแดงนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ค่ะอีกดอกหนึ่งที่ช่างประยุกต์นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาเป็นดอกแต่ละสีละสีละสีนะคะ ซึ่งปกติทุกครั้งจะไม่มีแบบนี้จะไม่มีลายนี้ แต่อันนี้ทำเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็อันนี้เครือวันค่ะ เครือวันสีเขียวใส่จุดสีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อน อันนี้คือลักษณะของตัวซิ่นสวยงามนะคะ เห็นไหมคะว่ามันสวยขนาดไหนสวย ส่วนเชิงนี่นะคะ เชิงนกขอนำเสนอลายนี้ไม่ได้เห็นบ่อยๆค่ะ สวยงามเรียกว่าลายบัวไหลค่ะ นกให้ดูความงามใกล้ๆชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะว่า ดอกบัวไหลค่ะเขาเล่นสีให้นะคะ ก็จะมีสีนี่ค่ะ สีขาว สีเทาแล้วก็สีเขียวนะคะสามสีอันนี้เป็นบัวไหลแล้วก็ตีกรอบด้วยสีดำเด่นชัดเจนค่ะเห็นไหมคะ ถ้าใส่แล้วก็จะสวยค่ะ ผืนนี้สวยนะคะ งานสวยงานดีด้วยค่ะ แล้วลายแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆ เพราะว่าช่างไม่ค่อยทำเป็นลายดอกเล็กด้วยค่ะ เป็นลายโบราณที่หายไปนานไม่ได้มี1ใน9ลายนะคะ แต่ว่าเป็นลายโบราณ ซึ่งตอนแรกนกก็คิดว่าเป็นลายมาจากที่อื่นหรือเปล่า แต่พอไปเห็นซิ่นโบราณคนแก่จะมีลายนี้อยู่ ให้เขาได้สวมใส่กันค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลายเก่าที่ไม่ได้มี1ใน9ลายของตีนจก9ลายของศรีสัชนาลัยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะใส่สีสวยงามตัวสวยค่ะ ผืนนี้ใครสนใจในราคา 7,000 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามติดต่อทักทายทัก ไลน์มาได้เลยค่ะ นกจะใส่ ID ไลน์ไว้ที่ในข้างล่างนะคะ ในข้อความ ในคอมเมนต์นี่นะคะ นกขอนำเสนอผืนนี้สวยจริงๆค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวซิ่นก็สวย ช่างประณีตใส่ลูกเล่น ซึ่งอาศัยถึงความอดทนและความชำนาญการความจดจำที่ต้องใส่รายละเอียดเยอะขนาดนี้นะคะ แม้แต่ตัวเห็นตัวนี้ไหมคะ เห็นตัวขอตรงนี้ไหมคะ เขาก็เล่นสีให้นะคะ เห็นไหมคะ ต้องมาเปลี่ยนสีทุกสีเป็นสีม่วงสีเขียวสีครีมนี่เห็นไหมคะว่าความละเอียดของช่างสุดยอดจริงๆค่ะ เดี๋ยวมาดูผืนที่2กันนะคะ ส่วนอีกผืนหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ สีแดงนะคะ แดงโทนหนึ่งอันนี้จะเป็นแดงค้ำๆนะคะ แดงเหมือนเปลือก มะเหมี่ยวนะคะ แดงมะเหมี่ยวซึ่งค้ำๆนะคะ อันนี้จะสีเพี้ยนนิดนึงนะคะ นกให้ดู อันนี้เป็นงานจกมือนะคะ จกมือเห็นไหมคะ แล้วก็ด้นมือดุแอลมดเนนของที่นี่ค่ะ แบบฉบับของโบราณนะคะ นี่เลยค่ะ สีจะทึบๆประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ไล่มา อันนี้เป็นตะล้อธรรมดานะคะ แต่พิเศษผืนนี้พิเศษอยู่ตรงเชิงค่ะ ที่นกจะโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเชิงจก 9ลายค่ะ แบบฉบับสุโขทัยแท้ค่ะ 1ผืนมี9ลายเอกลักษณ์ของที่นี่เรียกติดปากว่าซิ่น9ลาย ซิ่นตีนจก9ลายนะคะ ดูนะคะ สีก็นี่เลยค่ะ อันนี้สีไม่เพี้ยนนะคะ เห็นไหมคะว่านี่เลยค่ะ ลายเล็กสุดน้องน้อยสุดนะคะ นี่เครือน้อยตระกูลเครือ3เครือนะคะ นี่เลยค่ะ เครือน้อยเครือใหญ่ แล้วก็เครือกลางนี่นะคะ3นั่นนกให้ดูนะคะ ดูสี ดูการใส่สี อันนี้4ขอค่ะ ตรงนี้4ขอนะคะ เห็นไหมคะ4ขอดอกนี้8ขอนะคะ8ขอให้ดูลายก่อนค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ เผื่อมาชมซิ่นใหม่ของสุโขทัย อันนี้8ขอไปแล้วนะคะ อันนี้น้ำอ่างค่ะ น้ำอ่าง แล้วก็2ท้อง 2ท้องจะมีนกนะคะ ข้างล่าง1คู่ แล้วข้างบนตัวเล็กๆ1คู่ค่ะ เหมือนอันนี้เป็นครอบครัวสามีภรรยานี้เหมือนลูกค่ะ จะมี2คู่ อันนี้มน16ค่ะ มน16นะคะ แบบฉบับโบราณค่ะ สีเหลืองกับสีดำนะคะ จะดูสวยโดดเด่น อันนี้ก็เป็น12หน่วยตัดค่ะ ครบ9รายไหมคะ 1 12หน่วยตัด 2 3 4 5 4 5 6 6นี่นะคะ6 4ขอ7 8แล้วก็9ลายนะคะนกให้ดูความงามชัดๆนะคะสวยโดดเด่นค่ะผืนนี้นะ ใส่มุมไหนก็สวยนะคะซึ่งมี9ลายในผืนเดียวค่ะซิ่นตีนจกนะคะของศรีสัชนาลัยสุโขทัยเป็นงานทำมือนะคะผืนนี้ในราคาที่ 9,500 บาทนะคะใครสนใจทักนกเข้ามาได้ค่ะงานสวยค่ะมีผืนเดียวนะคะแบบนี้ ใส่ไปไหนก็สวยเด่นใส่กับเสื้อสีแดงก็ได้ ใส่กับเสื้อโทนสีเหลืองก็ได้ค่ะสวยค่ะนกบอกเลยค่ะว่าผืนนี้ นี่นะคะ ใครที่ชอบงานสุโขทัยนะคะฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกค่ะใครที่อยากให้เพื่อนได้รับรู้ว่าสุโขทัยมีซิ่นงามๆก็กดถูกใจให้นกด้วยหรือกดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์เป็นกำลังใจให้นกแล้วก็เผยแพร่ผ้างามๆของสุโขทัยด้วยค่ะแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งสำหรับคนที่ชอบชมผ้านะคะเวลานกลงผ้าก็จะได้เห็นก่อนใครค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ